สวัสดีค่ะมาเจอกับอาจารย์พี่วี่อีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้มาดูในเรื่องของลัคนาราศี ตั้งแต่เมษไล่ไปจนถึงมีนนะคะ สิบสอง ราศีนะ เราดูเป็นลัคนานะ ถ้าใครจะไปดูเป็นราศีก็เรื่องของคุณนะคะ ของเดือนกรกฎาคมปักษ์หลังก็คือวันที่ สิบหก ไปถึง สามสิบเอ็ด นะคะ ลัคนาราศีกันนะคะ เป็นไงมาดูกันมันจะดีไหม อุ้ยเป็นราณีนะคะ มีอะไรก็ ถ้าผู้หญิงอ่ะจะเก็บเงินไปทำสวยเยอะนะ โบท็อกหมดหมดอายุหรือเปล่า เพราะเอิญว่าทำทำงานหลังโควิดได้เงินเดือนแรกก็ไปทำสวยเนี่ยมีความสุขก็ทำไปเหอะ มันก็ยังไม่มีปัญหาอะไรมาก แต่ก็วางแผนใช้จ่ายให้ดีนะคะ ในที่นี้อาจจะมีการตกเหยื่อผู้ใดผู้ชายขึ้นมา มาเลี้ยงมาเปย์ด้วยนะ ส่วนการงานเป็นไงบ้างก็มีปัญหานะก็แก้ไปนะคะ เออคนที่ทำงานการเงินก็ระวังนิดนึงนะคะ มันจะมีปัญหาที่ติดขัดแต่ถามว่าสุดท้ายแก้ได้ไหมแก้ได้นะคะ คนที่มีปัญหาติดขัดในเรื่องของการงานหลากหลายที่เราทำอยู่ ถามว่าแรกๆอาจจะอาจจะติดขัดบ้าง แต่ถ้า เราใช้ประสบการณ์ที่เรามีอยู่ค่อยๆดูแก้ปัญหาไป ปัญหาที่คุณมีอยู่เนี่ย คุณก็จะแก้ไขมันไปได้นะสำหรับการเงินค่ะ การเงินคุณสามารถจัดการทุกอย่างได้ดีนะคะ อ่ะมันก็มาจากเงินเดือนเงินรายหลักของคุณนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันอาจจะ ต้องอาจจะต้องโอนไปให้ที่บ้านด่วนน่ะ มันก็จะมีคนที่มาขอความช่วยเหลือจากคุณน่ะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ญาติพี่น้องอันนี้ไม่เกี่ยวกับเพื่อนนะ คุณก็ต้องแบบหรือจ่ายค่าเล่าเรียนให้น้องให้นุ่งให้อะไรอย่างเงี้ยว่าเดือนนี้แม่จ่ายไม่ทันอีแดงเอ้ยโอนไปให้แม่หน่อยเอออย่างเงี้ยคุณก็อาจจะต้องช่วยเหลือที่บ้านก็ดีก็ดีกว่าให้ผู้ชายแล้วโดนผู้ชายหลอกเชิดไปให้ที่บ้านไปเถอะนะคะ คนมีคู่มีผัวมีเมีย จุกจิกจู้จี้กันนะคะ แต่ว่ามันก็มีรสชาติในชีวิตอยู่ เครียดอีกแล้วเครียดอะไรเยอะแยะไม่ต้องเครียดค่ะ อะไรมีปัญหาก็แก้เข้าไปคนเป็นผัวเมียกันเป็นแฟนกันนะคะ เนี่ยมันดูว่าตัวเราอ่ะค่อนข้างอยากจะให้เขาอ่ะเป็นไปอย่างที่เราต้องการ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ควรจะมีการยืดหย่อนยืดหยุ่น ยืดหย่อนผ่อนปรนได้ เพราะไม่งั้นคนที่เครียดจะเป็นฝ่ายคุณเอง แล้วก็ทำให้ทำให้เขาเซ็งด้วย เพราะฉะนั้นอย่าไปจุกจิกจู้จี้มาก คนที่ยังโสดอาจจะ มันยังไม่มีจังหวะมันมันไปเรื่อยๆ มันยังไม่มีคนเข้ามา แล้วคนเข้ามาก็ไม่ใช่ ไม่ตรงสเปค ฝืนใจก็อย่ากินนะคะ คุยก็ไม่ขำ เพราะฉะนั้นก็ ราศีกันคนโสดก็โสดต่อไปนะคะ สิ่งที่ต้องแก้คืออะไรบ้าง เอ่อ เดี๋ยวดูนะคะว่าคุณควรจะไปแก้ โอ๊ยตายแล้วนะคะ ถ้าคุณเชื่อนะคะ ให้คุณไปวัดแขก อันนี้จำเป็นนะ ไปไหว้พระแม่ทุรคาขอพรค่ะ ก็อธิษฐานในนั้นแหละ ไม่ต้องไปดูว่าองค์ไหนหรอก ก็ก็ไปจุดธูป ถ้าเขาให้จุดนะ ไม่จุดก็คุณเอาพวงมาลัยอะไรเข้าไปไหว้ ไหว้ถาดก็ได้นะ นี่ก็ไม่ได้ไปนานแล้วเหมือนกัน ไปขอพรกับพระแม่ทุรคา ขอให้คุณเนี่ยหนทางของการเงินการงานนะคะ โชคลาภเปิดออกนะคะ ขอบารมีพระแม่เห็นใจบอกชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดให้ชัดเจน อ้อนวอนดีๆนะคะ แล้วพระแม่ก็จะประทานพรให้คุณค่ะ โอมสักตี้ค่ะ อ่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็ดู ในเรื่องของการทำนายดวงกับอาจารย์วีวี่นะเรียบร้อยหมดแล้ว อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยแล้วก็ยังมีช่องทางอื่นนะตามที่ได้บอกไป เอ่อเยอะแยะเลยเพจเพิดโน่นนั่นนี่ไปกดติดตามให้หมดนะคะแล้วก็มากดไลค์ให้กำลังใจการแชร์ด้วยคนเขาจะได้รู้นะคะกดดูอย่างเดียวก็ไม่เลิศอ่ะใครแชร์ก็ขอให้รักสมหวังรวยปังๆนะไม่ติดโควิดส่วนใครไม่แชร์ก็แล้วแต่ ปล่อยคุณไปนะคะสำหรับวันนี้เราก็ ลากันไปแต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรเราก็จะมาดูกันใหม่นะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ